สามสาเหตุทำไมเราถึงขาใหญ่จ้า ก่อนจะไปดูกันนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ ข้อแรกก่อนเลยก็คือเราเนี่ยดื่มน้ำน้อยค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าน้ำนะคะจะช่วยนะคะการระบบนะคะ ไหลเวียนโลหิตในร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการสลายไขมันได้ด้วยดื่มน้ำให้เยอะมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยเนี่ยวันละ สองถึงสาม ลิตรขั้นต่ำนะคะสองก็คือเราทานอาหารที่มีไขมันสะสมเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะพวกของมันของทอดต่างๆนะคะทานอาหารพวกนี้เข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าไขมันต่างๆเนี่ยนะคะจะไปสะสมนะคะ โดยเฉพาะบริเวณต้นขาทำให้เกิดเป็นเซลลูไลท์ต่างๆนั่นเองนะคะสามนะคะ ใครที่ชอบนั่งไขว่ห้างนะคะ ต้องพยายามเลี่ยงแล้วก็ลดลงเลยนะคะ เพราะว่าการนั่งไขว่ห้างเอาขามาทับกันแบบนี้นะคะ เสี่ยงมากเลยนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดไขมันสะสมนะคะ โดยเฉพาะเซลลูไลท์ตรงบริเวณต้นขานั่นเองนะคะ และนี่คือ สาม สาเหตุนะคะทำไมนะคะ เราถึงมีขาที่ใหญ่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันได้นะคะ